อุ้ยม่วนคัก ควานเป่าน้ำโชว์อีกเออ เอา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 ปาดนอนเบิ่ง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 พุ่งพุ่งสูงถ่วมาง เอ้ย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 
สวัสดีค่ะ
ส่งมาส่งมาให้ผมนะเจี๊ยบ ดูท่านอนนอนขอกินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม โอ้เหรียญน้ำตัวดำเจียมแฮ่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  มุดดึงเข้าไป โอ้ออกมาก็ปวดซ่าเลย เจ้าช้างดำ
เพิ่นเอาเพิ่นเอาเพิ่นสิไปเอ็น เวทแล้วเพิ่นสิเทน้ำทิ้งบ่
แมน
เวทแล้วสิเทน้ำทิ้งบ่
เล่นแล้วจะเทน้ำทิ้งแล้ว เฮ้ย เอาเอา เอา โอ้โห สนุกมากครับผม อือ เอา ไม่สนใจคุณแม่เลย คุณแม่ก็ยืนอยู่นู่นนะครับ มองไปเห็นไหมกันไหมครับผม ส่วนลูกชายดูดู ลูกชายแม่แม่ครับ อือ เอาเอามุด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  มุด บายน้ำแล้ววันนี้เอา ลอยน้ำแล้วครับลอยน้ำแล้ว อุ้ยม่วนครับ ควานเป่าน้ำโชว์อีกเออ
นอนลงเลยมิ่งนอนเลย
นอนลงดิ
นอนเลยมิ่งนอนเลย
<laughs>
นอนเลยเร็ว
นี่ อุ้ยเปิดงานใส่เลยวะ เออ นางหมดอยู่กระจายเลยวะ
นอนแล้วนอนแล้ว
รับรับค่าอ่างเถอะขอว่านี่
เอาของทางวิ่งโอ้ขึ้นได้ปะเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
ลำดึกน้ำอีกแล้วสร้างหน่อยนี่โอ้ยเนาะ
เอาเอา เอา
โอ้ยเนาะเจ้าเฮ็ดอีหยังของเจ้านี่เหรอ อีหยังวะ
โอ้เอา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  เอา โอ้สนุกมากเลยครับสนุกมากเลย แต่ว่าน้ำออกจากถังไปแล้ววะ น้ำเฟียดออกไปแล้ว เบิ้นเป้าน้ำช่วยเนาะ
นอนสินอนได้ไหม นอนสิ
อือหือ
อ่ะนอนได้ไหม นอนโชว์เร็ว
เอาเอา
นอนเล่นน้ำโชว์แล้วอันนี้ มิ่งสวัสดีครับเร็ว
มานมมาแม่ส่งมาเลยส่งมาเลย
โอ้ยโอ้ยนอนนอน
ผมกำลังม่วนอยู่ส่งมาก่อน
เล่นน้ำเดินได้บ่นี่
พวนเป่าน้ำอีกโอ้ย
อื้อสร้างหน่อยนี่
สิขึ้นง่ายบ่นี่
ขึ้นได้บ่เนาะอ่ะอ่ะ เอาเอาเอา เอาเอาเอาก็หมดแบบนั้น
เอา
อุ้ย
มุดน้ำเนาะพุ่นน่ะ
อุ้ย อุ้ย โอ้ยหนอ
เออ มุดน้ำเนาะ
ก็ได้เฮ้ยสวัสดีครับ ครับ
เป่าใส่นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว บ่ครับแล้วเพิ่นนอนปานนี้แล้ว มีแต่สิเป่าอย่างเดียวเด้เพิ่นได้นอนแล้ว
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมาเด้อ
บ่ผมบ่ลุก
มาเลยละเด้อน้ำเด้อ
ผมกำลังม่วนผมกำลังม่วน ผมกำลังสนุกเลยครับ พวนเป่าน้ำกระจุยกระจายเลยวะ
ความสุขครับความสุขครับ
เสียน้ำเบิดมือเลยบัดนี้
ครับ ครับ
อื้อหือั
คร บ
หนุกมากหนุกมากั
คร บ
บ่ครับแล้วจักหน่อยก็ลอยเป่าน้ำใส่เจ้าเนาะ
นอนบ่ดิ
นอนในอ่างโลดแช่แช่ถัง พวน
นอนนอน นอนลง นอนลงเร็ว
หลับซะเนาะ
นอนลงเร็ว
โอ้ย นายคนช้างน้อยขี้ดื้อเลยวะ
นอนนอน นอนเร็วนอน นอน
เอาเอาเอา
นอนลง
พวนพูนคุณแม่ทางดังเอิ้นแล้วลูกชายเสียคุณแม่บอก
นอนนอน
เห็นลูกชายข่อยบ่ว่าจั่งซี้ ลูกชายข่อยหายไปไหนคือโดนแท้ว่าจั่งซี้ แท้ๆลูกชายมาแอบเล่นน้ำอยู่พี่เด้อคุณแม่
มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
คุณแม่หางดีลูกชายคุณมาเล่นน้ำอยู่นี่นะคุณนาย
ไม่ยอมลุกเลยนี่เห็นมัน
บ่ยอมออกจากอ่างเลย
โอ้ยความสุขครับความสุข
ไม่ยอมออกจากอ่างเลยครับดูดูดู
ไม่ยอมออกจากอ่างเลยสั่ง
ม่วนนี่ดีเพิ่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สนุกมากครับ
มาเด้อมาเด้อ
เอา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 
คุณอาไม่ยอมออกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่อส่งนมเหม็นมาพ่อ เอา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 ปาดนอนเบิ่ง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 พุ่งพุ่งสูงถ่วมอ่าง โอ้ยเนาะ สนุกมากเลยถูกใจเขาครับ ถ้าได้เล่นสระใหญ่ๆนี่คงจะสนุกเป็นคลองน้ำอ่ะเล่นน้ำมูลอ่ะม่วนเลย แต่ต้องมีรถสิบล้อก่อนนะครับมันไกล
นอนนอนนอน
ไกลมาก
นอนลงนอนลงเร็ว
ถ้าเดินไปกว่าจะถึงครับ
นอนลงนอนลง
นี่กำลังข้านอยู่นี่ข้านในน้ำ
นอน นอนลง แต่ไม่ได้กิน
เป่าน้ำอย่างเดียวแล้ว เป่าน้ำใส่อย่างเดียวแล้วนี่
นอนลง
เฮ้ยเนาะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขอแม่เจี๊ยบผมขอเดี๋ยวบอลน้ำนี่
เป่าน้ำแล้วเป่าน้ำแล้วพวน
เออผม ผมเป่าน้ำ โทษกันเลยครับ
เออหาแนวเรียกตลอดวะ ครับบ่มีไอ้อันนี้เพิ่นนี่จ้างก็บ่เฮ็ดหัวดีหัวดี
อืม บอกให้เฮ็ดอยู่จังซั่นแล้วบ่เฮ็ดจ้า
แม่นครับว่าบ่มีแนวให้ผมกินผมบ่เฮ็ดดอกครับ โอ้น้ำออกเบิดแล้วพุ่นน่ะ เอาเอานอนหยังซั่นเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือสิม่วนแฮงเนาะช้างน้อยเอ้ยช้างน้อย ช้างอ้วนเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ส่งมาส่งมาให้ผมแม่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
ดูท่านอนอ้อนขอกินครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้อนอ้อนขอกิน
เสียง เสียง
เอ้ย อ้อนขอกินเนาะ
บ่ยอมบ่ยอมสั่งหน่อยบ่ยอมออกจากอ่างค่ะตอนนี้
บัวบ่ยอมบอก
ติดอ่างมิ่งติดอ่างตอนนี้
ตายแล้ว
เออมิ่งติดอ่าง
เบิ่งง่าเบิ่ง เอ้ยเปียกโทรศัพท์ อ้อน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  อ้อนอ้อน เออ เฮ้ย
มาออกมาเร็ว
แซ่บครับแซ่บ บ่ เบิ่งว่า ถูกใจอีหลีช้างน้อยนี่ ถูกใจแฮง เอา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  พอครับ พุ่งสูงก็อ่างอีกเวลานอนนี่ เวลานอนนี่พุ่งสูงก็อ่างอีก
ตามยายมาแล้ว
เอาเอาเอา สุดๆเลยครับกวนสุดๆเลย หนุกมากหนุกมาก สนุกมากครับแม่เจี๊ยบครับเอานมมาส่งแม่ กินไปน้ำเลยแม่น้ำมันจะฟินดีครับ ผมว่ามันฟินดีนะครับแม่เจี๊ยบ
เอาผู้ใดสิกินนมเม็ดแล้
โอ้ยพุ่นนะ
ว ผู้ใดสิกินนมเม็ดแล้วมาทางพี่แล้ว ผู้ใดกินนมเม็ด
โอ้มุดน้ำแล้วบัดนี้นิ่งเลย
<laughs> มุดน้ำอยู่
เออ
กำลังสิมุดน้ำครับ
นิ่งเลยแล้ว พุ่นน่ะมึง นิ่งเลย เสียงเสียงตา
มาพี่เด้อผู้ใดสิกินนมเม็ดเด้อ คุณตาคุณยายมาสีสั่งหน่อยนะนี่เล่นน้ำโดนแล้วนี่
<laughs> บ่ยอมขึ้นจากอ่างเลย
ไม่ยอมไม่ยอมออกจากอ่างเลย
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมก็ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ลากันแล้วครับ
เป็นอย่างลูก
สวัสดีครับ
หาหยังอ่ะ
เออคิดกำลังคิดพ่อแม่บ่
เออ หาแม่บ่
เอาเอา เอาเอา
เป็นอย่างเนาะ
ตัวดำเกรียมมากเลย ลาแล้วครับ สวัสดีครับ